สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวาน นักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกๆท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้มีอยู่สามอัปเดตที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปอัปเดตแรกทุ่มเทและเอาจริงเอาจังในทุกๆเรื่อง เมื่อวันก่อนน้องมีเรียนบ่ายถ่ายรายการสองทุ่ม ต่อด้วยตีแบดกับพี่ๆ ผลสรุปคุณยายคุณแม่ต้องมาดูแลหลานและลูก เพราะเล่นเกินกำลัง ตะคริวขึ้นขาเดินไม่ไหว ต้องรักษาตัวดีๆนะครับน้องลีโอจะเล่นอะไรก็อย่าหักโหมนะครับ น้องมีงานที่ต้องทำหลายๆอย่าง ทั้งร้องเพลง เรียน ถ่ายรายการและอื่นๆ การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องที่ดีและสำคัญ แต่อย่าทุ่มจนเกินกำลังนะครับ อัปเดตที่สอง น่าจะเป็นข่าวดี แม่เดือนมีโพสต์ภาพน้องลีโอพร้อมคำว่า coming soon แต่จะเป็นอะไรเร็วๆนี้ได้รู้กัน จักอยากจะรู้เร็วๆเสียแล้วนะครับ อัปเดตที่สาม คิวงานในวันที่หกกันยายนนี้ไปส่งกำลังใจให้กับน้องกันเยอะๆนะครับ ในงานกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดระยอง ถนนท่องเที่ยววิถีชาวเลเสน่ห์ประแส ณ อนุสรณ์เรือรบหลวงประแส ตำบลปากน้ำประแส จังหวัดระยอง งานเริ่มเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่พร้อมไหมครับ และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ